สวัสดีนะคะ มาเจอกันสูตรหวยลาวนะคะ สูตรหวยลาวที่1นะคะ วันนี้เราจะมาดูสูตรหวยลาวกันเนาะ ผลนะคะที่ออกกันไปเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะ เนาะออกกันเลข <laughs> โอ้ยดีไม่ออกเบิ่นๆเนาะ ออกกันที่115ข้างล่าง51นะคะ แอดมีที่17นะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ เราหลุดกันไปนะคะ ส่วนในสูตรนะเลขวิ่งนะคะแอดเด่น9รอง7ไม่มานะคะหลุดในชุดนี้กันนะคะ มาดูสูตรกันต่อเนาะในวันนี้นะคะ มาดูชุดแรกกันนะคะ วันนี้แอดจะปรับสูตรนิดนึงนะคะในสูตรหวยลาวเนาะ รู้สึกว่าหวยลาวของเราที่เราคำนวณกันไปมันรู้สึกว่า ไม่แม่นยำนะคะนะ เราจะมา จับอีกชุดหนึ่งกันนะ มาชุดแรกกันเลยนะคะ56นะคะ57นะคะ58นะคะ และ59นะคะ หลุดขอบไหมชุด6นะคะ66นะคะ67นะคะ68นะคะและ69นะคะ ในชุด7นะคะ76นะคะ77นะคะ78นะคะและ79นะคะ ทำไม มันเอาห่างจากเลขเดิมเนาะ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมันหลุดออกกันไปนะคะวันนี้เราจะมา เพิ่มนิดนึงนะคะจะเพิ่มกันที่16นะคะ14นะคะ52นะคะ50นะคะ แอดเพิ่มท้ายไปและหลังนะคะเพื่อให้มันดูในสูตรนี้ที่นั่นเนาะ มา เราจะมาดูเลขวิ่งกันนะคะ ชุดเลขวิ่งวันนี้นะคะจะได้กันอยู่ที่ 5 6 7นะคะ จะติดที่5ที่6ที่7นะวันนี้นะ อ่ะ แอดขอเลือกกันอยู่ที่5นะคะ ลอง6นะคะเนาะ ขอเป็นที่เด่น5ลอง6นะคะในชุดนี้นะ ขอเลือกกันชุดแรกเลยที่52 50 16นะคะ67 68นะ อ่ะสีมันไม่ค่อยแน่นแม่นยำเนาะ1 2 3 4 5และอีก1ชุดนะคะ ขอกันเลือกอยู่ที่14นะคะเนาะ อ่ะ นี่จะเป็นลาวสูตรที่1นะคะแอดปรับสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะ ให้มันแม่นยำมากขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่า ผลออกวันที่1นะคะ จะตรงกับสูตรที่เราคำนวณกันไปไหม อ่ะเดี๋ยวแอดจะคำนวณสูตรที่3ที่2กันต่อเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรที่1กันนะคะ อ่ะ วันนี้ คงไม่ได้ลง สูตรพิเศษให้เนาะ นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาคำนวณสูตรที่1กับ2ต่อเลยนะคะ อ่ะสูตรพิเศษเราพักกันไปนิดนึงนะคะเนาะ เพราะว่าเลขมันเฉียดกันไปนะคะ ไปคิดเพิ่มกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ <laughs> นะ อ่ะนี่ก็จะเป็นลาวที่2กันต่อเลยนะคะ1 กุมภานะคะ ชนกับหวยรัฐบาลเนาะชุดนี้นะ อ่ะเกือบจะออกเบิ้ลๆเนาะแอดคิดว่านะคะนะ มา ต่อกันเลยนะคะในชุดนี้เนาะ ยังไม่ได้บอกผลเลยเนาะผลเก่าที่เราทำไปนะคะ ออกที่115เนาะ11551นะคะ แอดมี17เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเราโดนซิลกันไปนะคะหลุดกันนะวันชุดนี้นะคะหลุดไม่เป็นเที่ยเป็นท่ากันเลยเนาะ ขออภัยจริงๆ อ่ะมาดูชุดนี้กันนะคะ ชุดแรกกันเนาะวันนี้ในสาย6นะคะ66นะคะ67นะคะ61นะคะ และ63นะคะ ชุดต่อมานะคะ76นะคะ77นะคะ71นะคะและ73นะคะ ชุด8นะคะ86นะคะ87นะคะ81นะคะและ83นะคะเนาะ อ่ะมาดูต่อมาชุด9นะคะ96นะคะ97นะคะ91นะคะและ93นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในสูตรรวมชุดนะคะของลาวเนาะ มาแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มกันที่52นะคะ50นะคะ14นะคะเนาะ อ่ะ แต่ในชุดมันติดอยู่นะคะที่ สาย เนาะ อ่ะวันนี้เราจะดูกันที่ เลขที่เราจะเล่นนะคะในชุดนี้จะมีอยู่ที่ แอดขอติดสายนี้ได้ไหม เนาะ มันมีแนวโน้มที่จะมานะคะ ไม่แน่ใจ เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า <laughs> อ่ะ มาเลย9 0 1นะคะเนาะ อ่ะในสูตรนี้ติดที่9ที่0ที่1นะคะ ไม่รู้เพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย อ่ะถ้าชอบก็ว่ากันไปนะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อ่ะ ขอเน้นกันเลยนะคะในชุดนี้ที่0และอ่ะ1และ9นะคะ ขอเด่นที่1นะคะ ลอง 9 กันไป โซนนี้จะติดกันอยู่ที่ สาย 1เนาะก็จะมีอยู่ที่ 16 14 17 18และ19นะคะ ส่วนโซน9แอดไม่ได้เลือกไว้นะ เนาะ1 2 3 4 5อ่ะขอเลือกอีกหนึ่งตัวคือ52 50นะคะ โซน9แอดเลือกที่91นะคะเนาะ อ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะนะ เป็นสูตรมาใหม่นะคะวันนี้ มา ดูว่าเราจะ ล่วงหรือผ่าน <laughs> จะผ่านหรือล่วงนะคะก็ขอ เพื่อนๆเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเนาะ แอดพยายามคำนวณสูตรให้มัน เนาะให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อ จะได้เป็น แนวทางนะคะเนาะ วันนี้เราก็ได้สูตรใหม่กันนะคะ อ่ะจากที่หลุดกันมา 2-3 งวดแล้ววันนี้เราจะมาลองดูในชุดนี้กัน นะคะพระแอดก็ ไปนั่งคิดค้นทั้งวันเลยนะคะกับการคำนวณสูตรมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะอ่ะก็จะมีการเหนื่อยนิดหน่อยเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะเนาะ อ่ะอย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะคะ รับชมกันไปก่อนเนาะ อ่ะชอบ ก็จัดเลยนะคะ เลขแอดนี้ปรับมาเรียบร้อยแล้วสูตรนะ ลาคลิปนี้ไปนะคะ อ่ะ ก็อย่าลืมไปดู สูตรรัฐบาลแอดนะแอดทำไว้ให้แอดไม่ได้แอดจับคู่ไว้ให้นะคะเนาะ เป็นเลขจับคู่ไว้ให้นะคะไม่ได้เป็นสูตรคำนวณสอน อ่ะเดี๋ยววันไหนว่างๆถ้ามีโอกาสจะสอนสูตรเนาะ ท่านใดอยากจะได้สูตร ก็ค่อยว่ากันไปนะคะ ตอนนี้สูตรที่แอดทำอยู่มันก็ยังไม่ค่อยผ่านนะคะ ก็ยังไม่กล้าที่จะสอนสูตรให้กับเพื่อนๆเนาะ <laughs> กลัวเพื่อนๆนะคะ เนาะ อ่ะ ลาคลิปนี้ไปดีกว่านะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปกันต่อไปขอลาคลิปนี้ไปค่ะ ขอขอบคุณนะคะ